อัปเดตสินค้าครับสินค้ามือสองของดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะครับ มีมากกว่า100คันนะครับคุณลูกค้า ลูกค้าสนใจรุ่นไหนก็ทักเข้ามาได้นะครับ วันนี้วันที่ 29 สิงหาคมครับผม สินค้ารถแทรกเตอร์ของดีเยี่ยมแทรกเตอร์ก็มีให้เลือกเยอะมากเลยนะครับ เยอะมากเลยมีมากกว่า100คันนะครับคุณลูกค้า เดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะครับเริ่มต้นด้วย L4018 แล้วก็ L5018 นะครับคุณลูกค้า L5018 ก็มีให้เลือกมากกว่า 10 กว่าคันนะครับประมาณ 15 คันนะครับมีทั้งราคาปกติแล้วราคาจัดโปรนะครับราคาจัดโปรคือรถแทรกเตอร์ที่มาถึงแล้วไม่ได้ทำความสะอาดไม่ได้ตรวจเช็คใดๆแล้วก็ ขายในราคาพิเศษเพื่อลูกค้านะครับ 460,000 470,000 นะครับคุณลูกค้าสนใจก็ถามเข้ามาเป็นรถแทรกเตอร์ที่ใช้งานได้เลยนะครับสภาพสวยอยู่นะครับยางสวย4เส้นแต่ว่าเราขายแบบราคาพิเศษให้ลูกค้าไปใช้นะครับแล้วก็มีอีก2คันจัดโปรเหมือนกันนะครับ 395,000 บาทนะครับ L4018 นะครับจัดโปรก็เหมือนกันครับยางสวย4เส้นเหมือนกันนะครับแต่เราก็เอามาจัดโปรให้ลูกค้านะครับ เพื่อลูกค้าจะได้รถแทรกเตอร์ราคาประหยัด ถามที่อื่นเขาก็มีราคานี้อยู่นะดีเยี่ยมแล้วก็มีครับ เขาเรียกว่าแทรกเตอร์โปรพิเศษไม่ต้องเช็คนะครับมายังไงขายอย่างนั้นนะครับ ต่อด้วย 36 SP ครับอันนี้ไม่ได้ จัดโปรไหมเขาก็อาจจะบอกว่าไม่ได้จัดโปรนะครับแต่เป็นแทรกเตอร์ที่สวยมากครับเพิ่งมาถึงนะครับ 340,000 บาทนะครับคุณลูกค้า500 กว่าชั่วโมงนะครับ ยางเดิม4เส้นสวยๆกิ๊กๆเลยนะครับ ต่อด้วย กลุ่มด้านหลังครับก็ ยันมา39แรงครับยันมา39แรงดีกว่าครับมีให้เลือกมากกว่า10กว่าคันนะครับถ้ารวม3สาขาก็ประมาณ20คันนะครับจอดอยู่ตรงนี้ก็10กว่าคันนะครับคุณลูกค้า ราคาก็อยู่ที่ 330,000 ถึง 370,000 นะครับคุณลูกค้า ลูกค้าก็เข้ามาเลือกดูนะครับชอบคันไหนก็เลือกเอานะครับรถทุกคันใช้ได้เลยนะครับ ปรับสภาพตรวจเช็คให้ใส่หน้ากากใส่ท่อไอเสียให้นะครับ สวยๆไปเลยนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันให้ตรวจเช็คระบบต่างๆให้นะครับ อันนี้36แรงครับ36แรงกับ32แรงครับ32แรงก็อยู่ที่ 260,000 นะครับคุณลูกค้า ตัวนี้ก็เป็น L5018 ครับเพิ่งมาถึงเหมือนกันครับแต่ไม่ได้จัดโปรนะครับไม่ได้จัดโปรก็เป็นราคาอยู่ที่ประมาณ 515,000 บาทนะครับ ไม่ได้จัดโปรก็เดี๋ยวจะเอาไปเช็คให้นะครับคันนี้2คันนี้เอาไปเช็คให้400,000 515,000 บาทนะครับเอาไปเช็คให้สวยๆเลยนะครับ ต่อด้วยรุ่นใหญ่ครับรุ่นใหญ่พี่ใหญ่72แรง MU55 แล้วก็5310นะครับ กลุ่มนี้ก็ 490,000ก็คิดราคาพิเศษได้ครับช่วงนี้ครับ 480,000 บาท แล้วก็ MU55 ครับ 555,000 บาทนะครับ 72 แรง ก็ 565,000 บาทนะครับ ไปเร็วๆเลยนะครับ ลูกค้าสินค้ามีเยอะนะครับ ไปเร็วๆเลยนะครับ <coughs> ก็ตัวด้วยต่อด้วยต่อด้วย แมนยูครับแมนยูเราก็มีให้เลือกเยอะนะครับ แมนยูก็สวยๆเลยนะครับ ตรวจเช็คให้ใส่หน้ากากดีเยี่ยม ใส่ท่อไอเสียให้นะครับ ก็มีราคา 390,000 ครับ 390,000 ถึง 440,000 นะครับคุณลูกค้าแมนยูและลิมิเต็ดนะครับ 390,000 ถึง 440,000 นะครับลูกค้า มีให้เลือกเยอะอยู่นะครับ กลุ่มนี้ก็มีให้เลือกมากกว่า 20 กว่าคันนะครับ ลูกค้า ต่อด้วย 49 แรง 49 แรงในสต็อกตอนนี้จริงๆ 3 สาขารวมกันก็จะอยู่ที่ ประมาณ 7 8 8 คันนะครับ คุณลูกค้า 8 คันนะครับ มี 303,000 350,000 370,000 นะครับคุณลูกค้าสนใจ ประมาณราคาไหนก็เข้ามาเลือกดู ตัวที่ถ่ายให้ดูอยู่นี่คือ 375,000 นะครับคุณลูกค้า FU49 FU49 ตัวนี้ก็ เป็นรถปี 62 นะครับ คุณลูกค้า ลูกค้าเลือกตัวเปล่านะครับดันพร้อมดันหน้า ตัวนี้อยู่ที่ 590,000 นะครับ 590,000 ลูกค้ามีเงินเท่าไหร่ก็เข้ามาคุยได้ครับผ่อนได้นะครับ เดี๋ยวจัดโปรให้ครับ สวยๆอย่างนี้เลย อันนี้ก็แมนยูครับ อันนี้ L4018 ตัวนี้อยู่ที่ 400,000 กับ 5,000 บาทนะครับ คุณลูกค้า ราคาก็จะไล่ๆกันนะครับ ไม่ได้ต่างกันเยอะหรอกครับ ราคาไล่ๆกันครับ ก็รถของเราก็จะมีให้เลือกเยอะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นมุ้งกี่นะครับ 465,000 บาทนะครับ มีเงินเท่าไหร่ก็ดาวได้นะครับ 50,000 60,000 ดาวได้นะครับ ครับ L4018 ก็พาเดินดูครับ ก็เท่าที่เดินดูมานี้ก็เยอะอยู่นะครับ ลูกค้าก็จะประมาณนี้ครับ จอดคล้ากันนะครับ ไม่ได้แบ่งค่ายแบ่ง พวกนะครับ คล้ากันครับรถแทรกเตอร์สีแดงสีส้มก็เป็นรถแทรกเตอร์เหมือนกันนะครับ เอาจอดเรียงๆไว้ให้ลูกค้าเลือกประมาณนี้ครับ ชุดคีบอ้อยครับ L5018 พร้อมชุดคีบอ้อย ตัวนี้ก็อยู่ที่ 530,000นะครับ คุณลูกค้าราคาปรับลดได้นะครับ 530,000 ราคาปรับลดได้ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ก็มีขายนะครับ แยกขายอยู่นะครับ ลูกค้ามาขอซื้อแล้วก็ขายนะครับ ก็มีผานพวนสำหรับ L5018 นะครับ 25,000 ถึง 30,000 นะครับ ผานพวน L5018 25,000 ถึง 30,000 ผานบุกเบิกครับ ใส่ L36 L40 L50 นะครับ ก็ 20,000 ถึง 30,000 บาทนะครับ คุณลูกค้า 20,000 ถึง 30,000 บาทครับ มีให้เลือกเยอะนะครับ 10 กว่าพวงนั่นแหละครับ อย่างนี้ก็ 24,000 25,000 27,000 28,000 20,000 20,000 ก็จะใบเหลือน้อยนะครับ ลูกค้า ใบเหลือน้อยลูกค้าอาจจะต้องไปเปลี่ยนใบเพิ่มเติมนะครับ 20,000 ครับ แต่โครงสวยนะครับ ครับมาเลือกดูนะครับ สนใจสินค้าตัวไหนก็โทรถามก่อนนะครับ ลูกค้ามาก็จะได้ รับทราบราคาในใจ ไม่ต้องมาเสียเวลาโดยที่ไม่ได้สินค้ากลับไปนะครับ ให้โทรถามก่อนนะครับ วันนี้ก็จบการอัปเดตไปแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ใครรับชมการอัปเดตสินค้าของดีเยี่ยมแทรกเตอร์ จนจบนะครับ ก็ให้ร่ำให้รวย มีความสุขมากๆ มีเงินมีทองนะครับร่ำรวยร่ำรวยมาอุดหนุนรถแทรกเตอร์จากดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม